สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ JP Technology and Communication นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง vscode Extension หรือส่วนเสริมในตัว Visual Studio Code นะครับ ที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมหรือพัฒนาโปรแกรมกันนี่เองนะครับ ที่จะแนะนำในวันนี้ครับ คือส่วนเสริมหรือ Extension ที่มีชื่อว่า Window Color ครับ แน่นอนครับเวลาเราทำงานนะครับ พัฒนาโปรแกรมหรือเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการ reference นะครับ เปิด Windows อื่นนะครับ ไฟล์งานอื่นขึ้นมาดูบ้างเฮ้ยงานที่แล้วเราทำอย่างไรนะครับ อาจจะก๊อปโค้ดบางส่วนมานะครับ ที่เป็นงานทำนองเดียวกันก็ศึกษาควบคู่กันสอง Windows นะครับ เปิดมาเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ดังตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นสีเดียวกันหมดเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไฟล์ไหนแล้วเกิดไปแก้ผิดงานเก่าก็พังงานใหม่ก็ไม่ได้นะครับอ่ะก็เลยมีตัว Windows Color ขึ้นมานะครับ เขาก็ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนครับว่า ในแต่ละ Windows ที่เราเปิดขึ้นมาบน vscode เนี่ยเขาก็จะแยกสีตั้งแต่สีที่เป็น Title Bar นะครับ แล้วก็ที่เป็น Activity Bar ด้านข้างนี้ให้หมดเลยนะครับ ในแต่ละ Windows ก็จะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Light Mode แล้วก็ Dark Mode เลยนะครับ เรามาติดตั้งกันนะครับมาที่เมนูของ Extension นะครับ Search นะครับ Windows Color Windows Color นะครับ ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปนะครับ เดิมนะครับก็จะเป็นปุ่ม install เฉยๆ เนื่องจากเรายังไม่ได้ติดตั้งเนาะเราก็ติดติดตั้งไปนะครับ โดยการกด install เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ผมลองกลับไปที่ตัวโปรเจกต์นะครับ ผมเปิดมี Class Operation นะครับที่ import open เข้ามานะครับ จากนั้นครับผมไปที่ไฟล์ new window ครับ เพื่อเพิ่มหน้าต่างใหม่นะครับ ผมลองเปิดงานอื่นมาดูซิไฟล์ open folder อันนี้ในหน้าต่างใหม่แล้วนะครับ ผมเปิด back end เข้ามาด้วยนะครับเราจะพบได้นะครับว่าหลังจากที่มัน setting อะไรต่างๆ นานาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยมันก็เปลี่ยนสีให้เราเลยนะครับ นี่เป็นสีเขียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวอีกโทนหนึ่งนะครับถ้าเป็น dark mode เนี่ยสีเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไปในโทนเดียวกันค่อนข้างจะมืดนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็จะสังเกตได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น light mode ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะไปลองใช้กันได้นะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยต้องเปิดหลายๆ Windows เนาะเป็นงานที่ต้อง reference หลายๆ ไฟล์เข้ามาดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับในการที่จะใช้ vscode นะครับ เขียนโปรแกรมพัฒนาระบบอย่างเรียกว่ารวดเร็วสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ลดความสับสนมึนงงได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ